ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ชีวิตย่อมพบเจอกับปัญหาและอุปสรรคหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยจนถึงเรื่องใหญ่ที่ทำให้ใจหวั่นไหว แต่ธรรมะสอนให้รู้ว่าทุกปัญหาแม้ดูหนักหนาเพียงใด ก็มีทางออกเสมอหากใจยังไม่ยอมแพ้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างที่นำทางให้พ้นจากความมืด หมายความว่าปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริง ช่วยให้มองเห็นทางออกแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด เมื่อพบปัญหาอย่าปล่อยให้ใจตกอยู่ในความกลัวหรือท้อแท้ แต่จงใช้สติและปัญญาในการพิจารณา มองหาสาเหตุและวิธีแก้ไขอย่างใจเย็น เพราะการแก้ปัญหาด้วยใจที่มั่นคงและสงบ จะช่วยให้พบทางออกได้เร็วและชัดเจนกว่า มองปัญหาอย่างเข้าใจก้าวแรกสู่ทางออก เมื่อเผชิญกับปัญหาหลายครั้งใจเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความกลัว เมฆหมอกแห่งความสับสนบังปัญญาทำให้มองไม่เห็นทางออกอย่างชัดเจน ธรรมะสอนให้เข้าใจว่าปัญหาทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัยที่มีสาเหตุแน่นอน หากรู้จักต้นเหตุของปัญหาอย่างแท้จริง จะช่วยให้มองเห็นทางแก้ไขได้อย่างเหมาะสมและไม่หลงทาง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เหตุแห่งทุกข์นั้นย่อมมี หมายความว่าทุกข์และปัญหาย่อมเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย การรู้จักเหตุแห่งปัญหาจึงเป็นก้าวแรกสู่การแก้ไขที่ถูกต้อง เมื่อเข้าใจต้นเหตุของปัญหาแล้ว จิตใจจะไม่ฟุ้งซ่านและไม่คิดลบเกินเหตุ แต่จะมองเห็นสิ่งที่ควรทำเป็นขั้นตอน ลดความเครียดและความวิตกกังวลลงได้อย่างมาก การเข้าใจสาเหตุของปัญหา ไม่ใช่การยอมแพ้หรือมองโลกในแง่ร้าย แต่เป็นการยอมรับความจริง และเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติและปัญญา การมองปัญหาอย่างเข้าใจ เป็นการฝึกใจให้มีสติรู้ตัว และเป็นการเริ่มต้นใช้ปัญญานำทางชีวิต แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ครอบงำจนหลงทาง ชีวิตทุกคนล้วนเผชิญกับปัญหา แต่ผู้ที่เห็นทางออกได้คือผู้ที่ไม่กลัวที่จะมองลึกเข้าไปในปัญหา และไม่ยอมให้ความกลัวหรือความเครียดทำลายใจ ในทุกปัญหามีบทเรียนที่ซ่อนอยู่ และในทุกบทเรียนมีทางออกที่รอการค้นพบ ขอให้ใจมั่นคงและตั้งมั่นในปัญญา และจะพบว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ จิตใจที่มั่นคงยิ่งกว่าทุกอุปสรรค ชีวิตมักจะพบกับอุปสรรคมากมาย บางครั้งอุปสรรคเหล่านั้นหนักหนาสาหัสจนทำให้ใจหวั่นไหว แต่ธรรมะสอนว่า จิตใจที่มั่นคงคือพลังที่แท้จริงในการฝ่าฟันทุกอุปสรรค พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า จิตที่มั่นคงนั้นพ้นจากความทุกข์ หมายความว่าใจที่ตั้งมั่นและไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลง คือใจที่สามารถก้าวผ่านความยากลำบากได้อย่างสงบ การฝึกใจให้มั่นคงไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือทุกข์ แต่คือการรู้เท่าทันความรู้สึกนั้น ไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความวิตกครอบงำ และไม่ยึดติดอยู่กับความทุกข์เหล่านั้นนานเกินไป เมื่อใจมั่นคง จะมีพลังที่จะลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาอย่างมีสติ ไม่ถูกความกลัวหรือความท้อแท้ครอบงำ จิตที่มั่นคงจึงเป็นเหมือนเสาหลักที่คอยประคองชีวิตในยามลำบาก ลองนึกภาพต้นไม้ใหญ่ที่มีรากลึกแน่น ไม่ว่าแรงลมจะแรงเพียงใด ต้นไม้นั้นก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ เช่นเดียวกับใจที่มั่นคง ไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักหนาเพียงใด ก็สามารถฝ่าฟันไปได้อย่างสงบเย็น การปล่อยวางคือการเปิดทางออก การเผชิญกับปัญหาบ่อยครั้งใจจะยึดมั่นและเกาะติดกับสิ่งที่ทำให้ทุกข์ ความยึดติดนี้เองที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ที่เพิ่มพูน ธรรมะสอนว่าการปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งหรือหนีปัญหา แต่เป็นการเปิดใจให้กว้างขึ้น ให้ความทุกข์ค่อยๆคลายตัวลง และเปิดทางให้ปัญญาได้ทำงาน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การปล่อยวางคือหนทางสู่ความสงบ หมายความว่าเมื่อใจปล่อยวางจากความยึดมั่น ความทุกข์จะลดน้อยลงและใจจะสงบเย็นขึ้น การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าไม่ใส่ใจ แต่คือการไม่ยึดติดจนทำให้ใจเป็นทุกข์ เมื่อใจว่างจากความยึดมั่น ก็จะเกิดความยืดหยุ่นและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้น เมื่อฝึกปล่อยวางได้อย่างสม่ำเสมอ จะพบว่าใจไม่ถูกลากไปตามอารมณ์และความคิดที่วุ่นวาย แต่สามารถมองปัญหาอย่างเป็นกลาง และค้นหาวิธีแก้ไขที่เหมาะสมได้อย่างชัดเจน การปล่อยวางเป็นการเปิดทางออกให้กับปัญหา เพราะเมื่อใจไม่ถูกพันธนาการ ปัญญาจะเบ่งบานและนำทางสู่การแก้ไขที่แท้จริง ความอดทนและความเพียรไม่เคยทำร้ายใคร ในช่วงเวลาที่เผชิญกับอุปสรรคหนักหน่วง ใจหลายดวงอาจเริ่มอ่อนล้าหมดกำลังใจ ธรรมะสอนว่าความอดทนและความเพียรเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ก้าวผ่านความยากลำบากนั้นได้ ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดหากใจยังไม่ท้อ ความสำเร็จก็ยังเป็นไปได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความเพียรเป็นทางแห่งความสำเร็จ หมายถึงการพยายามไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และไม่ยอมแพ้ต่อความทุกข์ ความอดทนไม่ได้หมายถึงการนิ่งเฉยต่อความเจ็บปวด แต่คือการยอมรับความจริงนั้นด้วยใจมั่นคง และพร้อมที่จะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ความเพียรคือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแค่ไหน แต่ละก้าวที่เดินไปนั้นล้วนมีคุณค่า แม้ก้าวเล็กๆก็ยังเป็นการเคลื่อนตัวไปข้างหน้า หากใจไม่ยอมแพ้ และยังคงเดินหน้าอย่างมีสติและปัญญา อุปสรรคที่ดูเหมือนยากเย็นจะกลายเป็นบทเรียนที่แข็งแกร่ง และเป็นบันไดสู่ความสำเร็จที่แท้จริง การมีสติคือดวงประทีปนำทางใจ เมื่อเผชิญกับปัญหาและความท้าทาย สติเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ไม่หลงทาง ธรรมะสอนว่าสติช่วยให้ใจตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ไม่ถูกความคิดและอารมณ์ดึงพาไปในทางลบ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า มีสติคือมีปัญญา เมื่อมีสติจึงมีปัญญาในการจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม การมีสติไม่ใช่เพียงการรับรู้สิ่งรอบตัวเท่านั้น แต่คือการรับรู้ความรู้สึกความคิดและอารมณ์ภายในใจ ทำให้ไม่หลงไปกับความโกรธความกลัวหรือความวิตกกังวล เมื่อมีสติจิตใจจะสงบลง และพร้อมที่จะตัดสินใจด้วยความชัดเจน ไม่ใช่ตามแรงกระตุ้นของอารมณ์ชั่วขณะ ซึ่งมักนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด จงฝึกสติโดยการรู้ลมหายใจ รู้ตัวในขณะที่ทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ใจอยู่กับปัจจุบันและไม่ฟุ้งซ่าน สติที่มั่นคงคือแสงสว่างนำทางให้ผ่านพ้นปัญหาอย่างสงบ การเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาส ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ธรรมะสอนให้เข้าใจว่าทุกเหตุการณ์มีความหมาย และเป็นโอกาสให้เราเติบโตทางจิตใจ การเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาคือกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูสู่ทางออก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความติดข้องนั้นเองทำให้เกิดความทุกข์ หากลดความยึดติดลงได้ ก็จะคลายทุกข์และเปิดใจรับสิ่งใหม่ เมื่อเปลี่ยนมุมมองจากความทุกข์เป็นบทเรียน จากอุปสรรคเป็นโอกาส ใจจะเปิดกว้างและพร้อมรับมือกับปัญหาอย่างมีสติ การมองปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ช่วยปลดล็อกความคิดติดขัด และนำไปสู่ทางแก้ไขที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ลองฝึกเปลี่ยนมุมมองเมื่อเจอปัญหา ถามใจว่าปัญหานี้สอนอะไร โอกาสอะไรซ่อนอยู่ แล้วจะพบว่าทุกปัญหานำมาซึ่งการเรียนรู้และการเติบโต การให้อภัยคือเส้นทางแห่งการปลดปล่อย เมื่อเผชิญกับความเจ็บปวดจากความผิดหวังหรือการถูกทำร้าย ใจหลายดวงมักเก็บความโกรธความแค้นไว้ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงให้ความทุกข์ลุกลาม ธรรมะสอนว่าการให้อภัยไม่ใช่เพียงการปล่อยคนอื่น แต่คือการปลดปล่อยใจตนเองจากพันธนาการของความทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อย่าทำร้ายตนเอง การยึดติดกับความโกรธและความเกลียดชัง เป็นการทำร้ายใจตัวเองมากกว่าผู้อื่น เมื่อเลือกให้อภัย ใจจะได้รับการปลดปล่อยจากความเจ็บปวด และเปิดทางให้ความสงบและความสุขเข้ามาแทนที่ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่ายอมรับความผิดนั้น แต่คือการไม่ยอมให้ความโกรธมาควบคุมชีวิต และเลือกเดินทางแห่งสันติสุขในใจแทน ขอให้ใจกล้าที่จะให้อภัย เพื่อเป็นอิสระจากพันธนาการแห่งความทุกข์ และพบทางออกของชีวิตอย่างแท้จริง ความเชื่อมั่นในตนเองสร้างแรงใจไม่ยอมแพ้ ในทุกความยากลำบากที่เกิดขึ้น ใจดวงใดที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง จะพบทางออกและก้าวผ่านทุกอุปสรรคได้ ธรรมะสอนว่าความเชื่อมั่นในตนเองเป็นพลังภายใน ที่ช่วยให้ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงและมีเป้าหมาย พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า จงเชื่อมั่นในตนเอง ความเชื่อมั่นนี้ไม่ใช่ความหยิ่งโส แต่คือความมั่นใจที่เกิดจากความรู้จริงและความเพียรพยายาม เมื่อใจมีความเชื่อมั่น จะไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์หรือความล้มเหลว แต่จะมองเป็นบทเรียนและแรงผลักดันให้เดินต่อ ขอให้ทุกดวงใจรักษาความเชื่อมั่นไว้ในใจ เพราะนั่นคือแสงสว่างที่นำทางให้ก้าวผ่านความมืดมน และเป็นแรงใจที่ไม่เคยดับไป ในที่สุดทุกปัญหาจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อใจเชื่อมั่นในตนเองอย่างแท้จริง